ด่วนทีมชาติไทยงานเข้าอีกแล้ว เอกนิษฐ์ปัญญาดวงแตกเจ็บอีกคาดต้องพักถึง 2 สัปดาห์ อดลงเล่นตามเบนจามินเจมส์เดวิสแต่ในดีมีร้ายในร้ายมีดีฟ้าเปิดกว้างให้โอกาสอนันต์ยอดสังวานได้พิสูจน์ข่าวนี้แหละของจริงขณะที่อาเซียนฮึกเหิมรวมหัวเอาชนะทีมชาติไทยรุมช้างศึกไม่อยากเห็นไทยเป็นแชมป์ถึง 8 สมัยขณะที่ล่าสุดช่วยกันหาสูตรดับหวังส่งแชมป์ให้เวียดนามเฉยส่วนอินโดนีเซียขี้แพ้ชวนตีอ้างกรรมการโกงไม่ชอบขี้หน้าอีเหนาเฮ้ยแบบนี้มันไม่ยุติธรรมไม่ยอมรับผลการเสมอทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวของทีมชาติไทยครับดวงแตกแล้วครับล่าสุดเลยเนี่ยโอ้โหไม่รู้ไปทำอีท่าไหนล่ะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีนักเตะบาดเจ็บอย่างเบนจามินเจมส์เดวิสนะครับที่เจ็บในเกมที่เจอกับติมอร์ถล่มไปซะ 10-0 เนี่ย แล้วก็ต้องมาพักถึง 2 สัปดาห์นะครับแล้วฟุตบอลรายการนี้เนี่ยมันแค่เกือบเดือนนะครับแต่หายไป 2 สัปดาห์นั่นเรียกได้ว่าจะจบทัวร์นาเมนต์อยู่แล้วนะครับล่าสุดมีการเปิดเผยรายงานออกมาอีกครับอะไรมันจะดวงแตกขนาดนี้ครับเอกนิษฐ์ปัญญาในสโมสรก็ไม่ได้ลงนะครับต้องมาฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยนะครับเอาสิ่งที่ฝึกซ้อมมาโชว์ให้คนไทยได้เห็นแต่สุดท้ายเจ็บไปอีกคนหนึ่งมีปัญหาที่ข้อเท้าตอนซ้อมครับเขาบอกว่าคาดว่าพักเนี่ยอย่างน้อย 1-2 สัปดาห์เลยนะ ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะหายทันในรอบแบ่งกลุ่มไหมนะครับนั่นหมายความว่าถ้าดูในมุมที่ลงไม่ได้เลยนะครับทั้งคู่ก็จะพลาดทุกแมตช์นะครับในรอบแรกก็จะไปเจอกันรอบรองนะครับถ้าหากว่าทีมชาติไทยได้เข้าไปถึงส่วนในเกมกับมาเลเนี่ยก็ต้องมาลุ้นอีกนะครับว่าสุภโชคสารชาติเนี่ยจะฟิตทันหายเจ็บและสมบูรณ์พอลง 11 ตัวจริงไหมแต่ถ้าไม่สมบูรณ์แล้วฝืนลงไปเจ็บซ้ำงานก็จะงอกอีกนะครับตรงนี้อยู่ที่อิชิอิจริงๆนะครับส่วนคอมเมนต์เนี่ยบอกเลยนะครับว่าในดีมีร้ายในร้ายมีดีครับเอกนิษฐ์เจ็บสุภโชคไม่พร้อมแต่ตอนนี้ฟ้าเปิดกว้างให้โอกาสอนันต์ยอดสังวานครับได้โชว์ฝีเท้าได้ลองอีกครั้งและต้องพิสูจน์ตัวเองต้องทำให้ได้นะครับถือว่ามีโอกาสแล้วตอนนี้ทางเลือกทางด้านซ้ายหมดครับต้องอยู่ที่อนันต์อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าฝากความหวังไว้กับโฟแบร์เอาชนะความกดดันให้ได้นะไอ้น้อง ได้เวลาที่จะเฉิดฉายแล้วอนันต์หรือว่าบางท่านก็บอกว่าอย่าเจ็บอีกนะโฟแบร์นัดนี้ต้องเรียกฟอร์มให้ได้เหมือนอยู่ลำพูนคือแฟนบอลชาวไทยเนี่ยให้กำลังใจนะแต่ว่าถ้าแบบมันไม่ได้เรื่อยๆเนี่ยมันจะกลับทางนะมันจะสวนทางเอานะ บางคนก็บอกว่าอนันต์เนี่ยอาจจะยังไม่แย่ที่สุดนะครับมันก็กลางๆนะแต่ไม่ได้ดีมากหรือว่าจะเอาเสกสรรลงแทนไปเลยครับอนันต์อาจจะต้องพักก่อนอันนี้ก็อยู่ที่มุมมองของโค้ชละกันนะครับส่วนตอนนี้อาเซียนเนี่ยฮึกเหิมสุดๆเลยนอกเหนือจากการที่ทีมชาติไทยเนี่ยลงสนามไปแล้วยิง 10-0 เนี่ยนะครับโค้ชตีมอร์แกให้สัมภาษณ์บอกว่าเอ้าอยากจะโค่นทีมชาติไทยแจกสูตรลับเปิดโผยไปเลยไม่อยากเห็นไทยแชมป์นะครับบอกว่าซึ้งใจแฟนเวียดนามที่มาเชียร์ในเกมที่แพ้ไทยไป10ลูกนะครับไซมอนเอลิสเซสเต้นะครับกุนซือติมอร์เนี่ยร่วมงานแถลงข่าวในก่อนเกมเจอกับสิงคโปร์เขาได้พูดไว้เหมือนกันนะบอกว่าการที่แฟนเวียดนามเข้ามาเชียร์พวกเขาเนี่ยแล้วมาให้กำลังใจเนี่ยขอบคุณมากๆเลยก็อยากจะบอกวิธีเจอกับไทยและโค่นไทยไม่อยากเห็นไทยแชมป์ว่างี้นะครับไทยเนี่ยมีความสามารถในการควบคุมบอลและก็ส่งบอลที่รวดเร็วพวกเขาสร้างพื้นที่ว่างได้ด้วยการยืนตำแหน่งนะครับในสนามอย่างมีประสิทธิภาพหากทีมชาติเวียดนามสามารถตัดขาดการเชื่อมต่อหรือ connection นะครับ connecting เนี่ยระหว่างเกมนะครับไม่ให้พวกเขาเล่นได้ในสนามไม่ให้สร้างกรุ๊ปแท็กติกประสานงานกันได้คิดว่าเวียดนามจะมีผลการแข่งขันที่ดีโอ้โหเป็นยังไงล่ะขณะที่โค้ชมาเลเซียนะครับเปาโลโจชัวและเฮนดิกดอสซันโตสนะครับดาวเตะบราซิลโอนสัญชาติพวกเขาเนี่ย ควบคุมเกมได้ดีมากเคลื่อนที่เพื่อแยกบอลพวกเขาคือความแตกต่างของทีมนี้และการรับส่งบอลเนี่ยก็ถือว่าแม่นยำนะครับแต่ว่าเขาก็พูดอีกนะว่ามาเลเนี่ยอาจจะช้ากว่าไทยแต่แน่นอนแหละว่านักเตะมีความสามารถสร้างความแตกต่างได้เอาล่ะยังไงก็ต้องวัดกันนะระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติมาเลแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆทีมพยายามจะแจกสูตรลับแจกมาถึงมาเลแจกไปถึงเวียดนามว่าการเอาชนะไทยเนี่ยจะทำยังไงแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องอยู่ว่าจะทำได้จริงไหมถึงรู้แต่ทำไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์แต่ขณะเดียวกันโค้ชติมอร์เนี่ยเขาก็รู้แต่สุดท้ายก็โดนไป10ลูกไงโซเชียลก็บอกว่ายังทำไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วไม่กลัวไข่ทั้งสิ้นนั่นเองนะครับในขณะที่โอ้ยอีกเรื่องหนึ่งนี่ก็ดราม่ากันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับนั่นคืออินโดนีเซียล่ะครับล่าสุดเลยเนี่ยต้องบอกว่าอาเซียนนี่ลุกเป็นไฟโอ้โหต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อนะครับว่ากระแสการแข่งขันอาเซียนในครั้งนี้เนี่ยมาแรงเกินพิกัดจริงๆล่ะครับแน่นอนล่ะครับว่าการแข่งขันเนี่ยมันมีการพลิกล็อกนะครับหรือว่ามันมีความสูสีมากยิ่งขึ้นนะครับในหลายๆเกมมาเลเจอติมอร์ก็หืดขึ้นคอนะครับอินโดเจอกับลาวก็เสมอโอ้โหมันเป็น Talk of the Town จริงล่าสุดเลยนะครับในคู่ระหว่างอินโดกับลาวที่เสมอกันไปมันมีดราม่ายังไม่ยอมจบนะคือเขาเรียกว่าแพ้แล้วผ่านนะครับไปอ้างว่ากรรมการเนี่ย โกงนะครับกรรมการไม่ชอบอินโดนีเซียก็เลยตัดสินออกมาไม่ยุติธรรมเป็นผลให้อินโดเนี่ยที่จริงๆควรจะเก็บชัยชนะมี3แต้มกลายเป็นว่าต้องเสมอกับทีมชาติลาวเสียอย่างนั้นนะครับโอ้โหผมบอกได้เลยครับว่าเฮ้ยมันใช่เหรอครับคือเขาบอกว่าสื่ออินโดเนี่ยมีการถกเถียงกันอย่างรุนแรงเกี่ยวกับความพ่ายแพ้หรือว่าการเสมอเนี่ยกับทีมชาติลาวนะแต่เขาบอกว่าเฮ้ยมันตัดสินเนี่ยไม่เป็นธรรมนะมันไม่โอเคนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยผิดหวังนะครับในจังหวะที่ได้รับใบแดงก็ทีนึงนะฮะและจังหวะที่เป็นดราม่าสุดๆเลยก็คือว่าจังหวะที่ถูกตีเสมอเนี่ยนะครับของลาวมันไม่ถูกต้องเนื่องจากดาโมดทองคำสวัสดิ์เนี่ยรับบอลนอกสนามก่อนจ่ายให้ปีเตอร์พันธวงศ์ทำประตูเข้าไปนะครับตีเสมอให้กับทีมชาติลาวคือเขาบอกว่าจังหวะนี้เนี่ยเฮ้ยถ้าไปดูดีๆแล้วเนี่ยมันมีข้อขัดแย้งเพราะว่าบอลมันออกไปหรือเปล่านะครับบอลมันไม่ได้อยู่ในสนามนะครับซึ่งสื่ออินโดเนี่ยเขาก็ตีข่าวว่าทั้งกรรมการ VAR เนี่ยเขามีการให้ข้อมูลกันไปมาบอกว่าลูกนี้เนี่ยถูกต้องแล้วแต่ว่าเฮ้ยนี่มันสถานการณ์สำคัญคุณน่ะกรรมการเนี่ยควรจะต้องไปดูสถานการณ์ด้วยตัวเองหรือเปล่าคุณควรจะต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนทำไมคุณไม่ทำแบบนั้นล่ะเฮ้ยมันเป็นเพราะอะไรนี่ตั้งคำถามนะครับอีกอันนึงเขาบอกว่าผู้ตัดสินคนนี้เนี่ยไม่ชอบอินโดขัดแย้งกับอินโดนะครับโค้ชชินแตยังเคยทำอะไรให้คุณโกรธเคยทำอะไรให้คุณเกลียดนะคุณถึงตัดสินได้ไม่ดีกับอินโดนีเซียแบบนี้ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็อ้างอิงนะว่าเขาเคยเจอกับเวียดนามทีหนึ่งใช่ไหมแล้วผู้เล่นเวียดนามเนี่ยเขาก็มาตีศอกผู้เล่นของอินโดนีเซียแต่ผู้ตัดสินคนนี้ไม่สนใจอะไรเลยให้เล่นต่อแต่ว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยโดนใบแดงเนี่ยโอ้มันก็จะเป็นคนละเรื่องกันไปเลยนะเพราะฉะนั้นผู้ตัดสินคนนี้ปล้นชัยชนะของทีมอินโดนีเซียไปอย่างหน้าตาเฉยนะครับโอ้โหนี่ถ้าฟังแบบนี้แล้วเนี่ยลาวนี่กลายเป็นผู้ร้ายเลยนะคือต้องยอมรับจริงครับไอ้ช่วงทดเวลาเนี่ยมันขึ้นมา7ทดไป10อะครับคือแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าฮากันท้องแข็งนะครับคือทดไปเรื่อยๆจริงๆนะทดจนลาวท้อครับและนี่ยังมาตีข่าวบอกว่าผู้ตัดสินเนี่ยไม่เป็นธรรมโอ้โหจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะต้องนึกถึงเกมหน้าและยอมรับเกมนี้หรือเปล่าว่าคุณไม่ดีพอนั่นเองนะครับซึ่ง CNN อินโดเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันมีข้อผิดพลาดนะที่ทำให้อินโดนีเซียเปรียบในการแข่งขันครั้งนี้ประตูของลาวนะครับดูเหมือนจะออกสนามไปแล้วน่าเสียดายกรรมการก็ไม่ได้เข้าไปดูตัดสินแบบนั้นและก็ยังมีจังหวะของอาร์สนาวียังโดนนักเตะลาวทำฟาวล์นะครับอย่างชัดเจนในเขตโทษแต่ผู้ตัดสินก็ไม่ได้ให้ลูกจุดโทษนะครับคือมีทุกจุดมีทุกปมที่ให้เขาได้อ้างได้นะครับเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เข้าข้างเขาเลยนะครับอ่ะไม่ทราบว่าทุกท่านที่ได้ดูเกมหรือได้ติดตามข่าวนี้คิดเห็นอย่างไรครับว่าเฮ้ยอินโดเนี่ยเขาถูกเอาเปรียบจริงหรือไม่หรือเป็นทีมชาติลาวนั่นแหละที่เขาเล่นได้ดีอยู่แล้วและควรจะมีคะแนนในเกมนี้นั่นเองนะครับ เอาละครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันโดยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ มาแล้วทริป VIP สุด Exclusive ลุยดูพรีเมียร์ลีกถึงประเทศอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะปืนใหญ่อาร์เซนอลพร้อมเกมเดือดหงแดงลิเวอร์พูลปะทะนักบุญเซาท์แฮมป์ตันทัวร์สนามฟุตบอลยักษ์ใหญ่แดนผู้ดี เที่ยวชมนครมหาวิหารโบราณของอังกฤษ และเป็นมรดกโลกยูเนสโกช้อปปิ้งกลางกรุงลอนดอน กินหรูอยู่สบายกับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อน พร้อมออกเดินทาง 6-14 มีนาคม 68 สนใจติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างนี้ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คอบอลไม่ควรพลาด